ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องพร้อมอิมนะครับ วันนี้ เข้าสวนมะม่วงครับผม สวนนี้มีอายุ เกือบสามสิบปีแล้วครับ แล้วก็ได้ทำการปลูก ปลูกแซมครับเพื่อจะเอามะม่วงรุ่นใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ครับ มะม่วงสวนนี้มีอายุเก่าแก่มากแล้วครับผม เกือบสามสิบปีแล้วครับ ต้นใหญ่แล้วก็ มันเริ่มแก่แล้วครับเริ่มให้ผลผลิตได้ไม่ค่อยดี ที่สวนเลย ต้องหา มะม่วงรุ่นใหม่ มาปลูกแซมครับผม ดั้งเดิมแล้วสวนนี้ จะมีมะม่วงอยู่ สามพัน นะครับ จะเน้น เป็นเพชรบ้านลาด แล้วก็ฟ้าลั่น และอีกอย่างคือน้ำดอกไม้เบอร์สี่ แต่ต้น รุ่นใหม่ที่เราจะปลูกแซมนั้น เราจะเน้นเป็นฟ้าลั่นกับน้ำดอกไม้สีทองนะครับผม ครับสวน เราจะปลูกระยะห่าง ระหว่างต้นไว้หกเมตรคูณหกเมตรนะครับ ครับวันนี้เราจะมาแต่งกิ่ง มะม่วง ที่เราปลูกแซมไว้นะครับ ไม่ให้มันสูงมากครับ สาเหตุที่มันสูงเร็วก็เพราะว่ามันต้องยืด ให้เจอแสงแดดครับ มันต้องพ้นต้นใหญ่ให้เร็วที่สุดมันเลยยืดเร็วครับ ครับเดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะถ่ายการแต่งกิ่งต้นใหญ่ ต้นเก่าให้ดูนะครับว่า สวนพ่อน้องอิมจะแต่งยังไง ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผม ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ